ข้าไก่ข้าไข่ ข้าขว ข้าไข่ ข้า เครื่อง ข้าข้างอายุ
เอาเอาเอาอย่าเพิ่งเล่นครับนี่อะไร
ไอ
น้องแฮมนี่อะไรครับ
ข้าไก่ ชาจัง
อะไรอีก
จ้าจิ
นี่อะไร
ชาจัง
นี่อะไร
ชาเช่า ชาเช่าอีอี ชาชาจ้าเผาจะ เธอเธอ
อะไรครับ
เธอเธอ
อ่า แล้วนี่อะไรลูก แชมป์ครับ นี่เร็วเร็วเร็ว ทานางบุญโท
ภูเช่า
หายไปไหน นี่อะไร
ภูเช่า
อ่า โอเค แล้วเนี่ยครับ
เอ็น
เนี่ยลูก
เด็ก
Good job.